นะครับกับคดีที่เมื่อวานนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภ.เมืองสมุทรสาครได้ไปพบศพผู้ชายสามคนนะครับเป็นวัยรุ่นอายุประมาณ สิบหกถึงสิบแปด ปีเสียชีวิตอยู่ในป่าที่อำเภอท่าทรายเนี่ยนะแล้วก็ปรากฏว่าทุกศพนั้น ถูกยิงที่ศีรษะวันนี้มีความคืบหน้านะครับเพราะว่าทางพลตำรวจโทธนาชูวงศ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดลงพื้นที่ตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุแล้วก็บอกนะครับว่า ตอนนี้เห็นภาพชัดเจนขึ้นเป็นข้อมูลในการสืบสวนสอบสวนหาตัวผู้ที่กระทำความผิดเบื้องต้นสาเหตุน่าจะมาจากเรื่องยาเสพติดส่วนเรื่องอื่นๆก็ขอให้สืบสวนให้แน่ชัดซะก่อนนะครับคนก่อเหตุน่าจะเป็นคนที่ รู้เส้นทางในละแวกนั้นดีนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ที่มารวมตัวกันของกลุ่มวัยรุ่นเพราะว่าบ้านก็อยู่ไม่ไกลแถวนั้นนี่นะฮะ นี่เป็นสภาพศพที่เราจำลองขึ้นมาเป็นภาพกราฟิกนะครับหลังจากที่ไปพบที่เมื่อวานนี้อายุประมาณ สิบสี่ถึงสิบแปด ปี แล้วก็นอน รวมกันอยู่แบบนี้นะครับถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดจุดสามแปดเข้าที่ศีรษะทั้งสามศพ แล้วที่ในวงกลมก็จะเป็นร่องรอยของพยานหลักฐานที่พบในพื้นที่นะฮะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าที่อยู่บน เอ่อเพิงพักพิงอยู่แถวละแวกนั้น อุปกรณ์ช่างนะฮะเปลือกสายไฟ รถจักรยานถูกถอดชิ้นส่วนแล้วก็ร่องรอยของการเผาสายไฟนะครับนี่นะฮะเบื้องต้นให้น้ำหนักไปที่ประเด็นเรื่องของยาเสพติดส่วนประเด็นอื่นๆไม่ว่าจะเป็นลักเล็กขโมยน้อยขโมยสายไฟตามโรงงานนั้นอันนั้นก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งแต่เป็นอันดับที่รองรองลงมานะครับจากการตรวจสอบก็ยังไม่มีอะไรปรากฏชัดนี่นะฮะ ที่สุดแล้วยังไม่ได้มีการตัดประเด็นไหนทิ้งแต่ให้น้ำหนักเรื่องของยาเสพติด คุณแม่ของหนึ่งในน้องที่เสียชีวิตนะครับบอกว่าไม่ได้อยู่กับลูกชายแล้วก็พอจะทราบว่าลูกชายมีคดีติดตัวนะฮะก็คือคดียาเสพติดแล้วก็คดีลักทรัพย์วันนี้มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
อย่าดูเลย อย่าดูเลยค่ะ
แต่ยังไงก็เสียใจเนาะคนร้ายเนี่ยเป็นใครมันโหดเหี้ยมเหลือเกินค่ะถ้าสมมุติว่าอย่างเป็นเรื่องนี้ก็ตามก็น่าจะให้กฎหมายเล่นงานไปแต่ทีนี้แบบ มันเหมือนว่ามันแค้นอะไรหรือเปล่า
เราสงสัยอะไรไหมคะ
อันนี้หนูก็พูดไม่ได้นะเพราะหนูไม่รู้ความเป็นจริงมันเป็นยังไง
เจอลูกครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่คะ
เมื่อประมาณสี่วันที่แล้วจ้ะ
ลูกบอกอะไรไหมตอนนั้น
ไม่ได้บอกค่ะ เขาไม่เคยพูดอะไรที่เกี่ยวกับเป็นความลับเลยเขาจะไม่พูดอะไรที่ไม่สบายใจให้เราได้ยินเพราะเราไม่ค่อยสบายอยู่แล้ว
นี่นะทั้งสามศพนี้ก็มีชื่อเล่นว่านายคิวนายป๋องแล้วก็นายออม นี่นะฮะ